สวัสดีครับผม Direlore ในคลิปนี้ขอไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะครับ เพราะว่าเป็นการแจ้งข้อมูลที่จะทำให้ผู้คนนั้นเข้าใจได้ง่ายที่สุด วัตถุปริศนาที่อยู่บนหัวของนักเรียนทุกคนในตัวเกมที่เราได้เล่นนั้นมีชื่อเรียกว่าฮาโล ด้วยความที่มีเอกลักษณ์ในการออกแบบตัวละครที่ทุกตัวละครเนี่ยจะต้องมีสิ่งนี้อยู่บนหัวทำให้เกม Blue Archive เนี่ยเป็นเกมที่โดดเด่นและไปไหนมาไหนเนี่ยคนก็รู้จักจากสัญลักษณ์นี้ อีกอันนึงที่ผมนึกออกก็คือชาวลาเตลาโนใน Arknights นั่นแหละ แต่ทางฝั่งนั้นเนี่ยเอาไว้ใช้งานนะครับ จึงไม่ได้แฟนซีหรือหลากหลายอะไรขนาดนั้น และสืบเนื่องจากว่ายังคงมีชาวเราทั้งหลายเนี่ยครับยังคงมีข้อสงสัยในฮาโลที่ว่าสิ่งเหล่านี้มันคืออะไร ดังนั้นแล้วผมจึงจะทำการนำข้อมูลจากไลฟ์ครั้งก่อนๆนะครับที่เราได้ร่วมกันวิเคราะห์ ถึงความเป็นไปได้รวมถึงข้อมูลที่ถูกระบุเอาไว้ในตัวเกมว่าสิ่งเหล่านี้นั้นมันคืออะไร โดยไม่นับถึงสมมติฐานหรือทฤษฎีอะไรต่างๆ ที่เราได้ยินมาตามอินเทอร์เน็ต ที่ยังไม่มีข้อยืนยันใดๆทั้งสิ้นจากเนื้อเรื่องนะครับ โดยผมจะขออธิบายเป็นข้อมูลในแต่ละ point ซึ่งผมจะตัดสลับไปที่ไลฟ์นะครับที่เราได้ทำการถกเถียงประเด็นรวมถึงหยิบข้อมูลมาถกกัน แล้ววิเคราะห์ว่าฮาโลนั้นคืออะไรมาประกอบในแต่ละส่วนนะครับฮาโลเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ มันคือแสงชนิดหนึ่ง ข้อมูลส่วนนี้เนี่ยได้มาจากการสัมภาษณ์ผู้เขียนบทนะครับหรือผู้พัฒนานั่นแหละ ที่ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเขานั้นเนี่ยได้มีคำถามจากทางบ้านสอบถามมากมายเช่นกันว่าฮาโลนั่นคืออะไร และเราก็ไปดูคำตอบในไลฟ์กันครับ มันจะมีซับไตเติลอยู่ข้างล่างใช่ไหมเดี๋ยวผมจะอ่านสคริปต์ที่แปลเป็นไทยอีกทีหนึ่งให้ฟัง ว่ามันคืออะไร บท3เนี่ยเขาบอกว่า ผมโดนถามคำถามนี้เนี่ยมาหลายครั้งแล้วผ่านโลกออนไลน์ว่าฮาโลคืออะไรหรือว่า มันคืออะไรกันแน่ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนกันแต่น่าเสียดายที่ต้องขออภัยไว้ก่อนเลยว่า Blue Archive เนี่ย ไม่ใช่เรื่องราวประเภทที่จะอธิบายรายละเอียดทั้งหมดให้ผู้เล่น ซึ่งเขาเองเนี่ยเป็นคนเขียนบท ดังนั้นแล้วคิดว่าเนื้อหาเนี่ยมันควรแนะนำตัวเองผ่านเรื่องราว นะฮะ อันนี้คือ paragraph แรกนะ paragraph แรกที่เขาให้สัมภาษณ์ เสร็จปุ๊บเขาก็จะบอกอีกว่า ถ้าถามว่าฮาโลคืออะไรเนี่ย ทำไมนักเรียนถึงมีฮาโลแล้วก็โลกคิวทอสเป็นแบบไหนเนี่ยคำถามเหล่านี้เนี่ยยังตอบให้ในตอนนี้ไม่ได้ แต่ขอแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยสนุกกับการ เข้าสู่เรื่องราวแล้วก็คิดออกด้วยตัวเอง ซึ่งแน่นอนว่ามีคำตอบเนี่ยรออยู่แล้ว มีการออกแบบเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต แล้วก็ได้ทิ้งคำใบ้บางอย่างเอาไว้ระหว่างทางให้ผู้เล่นได้เสพ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าพวกคุณคิดตามเนื้อหาต่างๆท้ายที่สุดเนี่ยมันจะนำไปสู่แบบว่าความคิดที่แบบอุ้ยกูเข้าใจแล้วเว้ยอะไรอย่างงี้ ประมาณนั้น พลังงานต่อไปก็คือ ดังนั้นแล้วเนี่ยเกี่ยวกับฮาโลเนี่ย จะยึดตามในสิ่งที่เราสามารถรู้อยู่แล้ว หรือสิ่งที่มีบอกในเนื้อเรื่อง ก่อนอื่นเนี่ยนักเรียนทุกคนของคิวทอสมีฮาโล และฮาโลไม่ใช่สิ่งที่สามารถสัมผัสได้ มันเป็นสิ่งที่ไม่มีมวลทางกายภาพออกทางประเภทสสารประเภทแสงเสียมากกว่า และพวกมันเนี่ยจะหายไปก็ต่อเมื่อเจ้าของเนี่ยหลับหรือหมดสติ ชัดเจนนะชัดเจนนะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ใครเลคเชอร์จำไว้หน่อยนะครับว่าฮาโลหนึ่งนะมันเป็นแสงมันจับต้องไม่ได้ คือต่อให้เราจะเห็นว่ายูกะคือเทคโนโลยีหรือฮินะอันเบอร์เนี่ยแต่จริงแล้วมันคือแสงนะครับ จำไว้นะจำไว้นะเมมไว้นะมันคือแสง อ่ะฮะ ซึ่งนั่นก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันคือแสงเท่านั้นนะครับไม่สามารถจับต้องได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่อาจารย์อาซานางิแกทำนะครับเนี่ยอันเนี้ยมันทำไม่ได้เด้อ แล้วมันก็จะหายไปในเวลาที่นักเรียนนั้นไม่ได้มีสติหรือหลับอยู่รวมทั้งอาการโคม่าอย่างในฉากของเซอาก็เช่นกัน สิ่งเหล่านี้สามารถสังเกตได้ตั้งแต่ในคาเฟ่เลยด้วยซ้ำครับโดยเฉพาะตัวละครที่มีแอนิเมชันในการที่หลับเนี่ยเช่น มารีนาโมเอะหรือฮินาตะอย่างเงี้ยครับก็มีการกระพริบของฮาโลให้เห็นว่าพวกเธอนั้นเนี่ยสติพร่ามัวจากอาการง่วงเช่นกัน อีกหนึ่งจุดก็คือชิโรโกะใน PV นั่นแหละครับที่เธอเพิ่งตื่นฮาโลก็เลยเพิ่งขึ้น ไม่เคยมีวิจัยฮาโลเกิดขึ้นในเนื้อเรื่อง ประเด็นนี้เนี่ยได้มีการถกเถียงกันอยู่มากนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่ตัวเกมยังไม่ได้บอกอะไรให้เราได้รับรู้มากมายนักเนี่ย ดังนั้นแล้วจะมีทฤษฎีงอกออกมาเยอะว่าสูทดำเนี่ยต้องการทดลองฮาโล แล้วผลสำเร็จนั้นก็คือชิโรโกะในร่างโต ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเนื้อเรื่องก็เผยมาแล้วนะครับว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นทำให้ทฤษฎีเนี่ยไม่ได้มีมวลความจริงแล้วด้วย และการที่ฮาโลมีสภาพแบบนี้เนี่ยน่าจะสื่อถึงการดับสูญและฟื้นคืนชีพมากกว่า และหลังจากที่ผมได้ไปย้อนดูเนื้อเรื่องมานะครับมันก็ไม่ได้มีส่วนไหนเลยที่บอกว่าวิจัยฮาโลแม้แต่นิดเดียว โอเค นี่ มันบอกว่า ความหวาดกลัวหรืออีกด้านหนึ่งความลึกลับที่เฝ้าสังเกตได้ด้วยมิเมซิส เราจะเริ่มทดลองว่าใช้มันกับนักเรียนที่ยังมีชีวิตได้หรือเปล่า ถ้าชิโนะไม่สำเร็จก็จะใช้เทพหมาป่าก็คือชิโรโกะ นะ ทีนี้ ที่ผมอยากจะถามก็คือ ไหน วิจัยฮาโลอ่ะไหน <laughs> ผมเข้าใจว่าตอนนั้นน่ะมันไม่เปิดเผยอะไรมาก มันก็ทำให้ตั้งทฤษฎีอะไรไปเยอะแหละครับแต่ว่าอ่ะสำหรับคนที่ยังคิด อะไรแบบนั้นอยู่เนี่ย ผมไม่ได้ว่าพวกคุณผิดนะ แต่ถ้าพวกคุณมีแบบว่า เหตุผลที่สามารถหักล้างตัวนี้ได้เนี่ยผมพร้อมจะรับฟังแล้วก็แถลงไขให้หลายๆคนที่อยู่เนี่ยรับรู้นะโอเคปะ แต่คำถามก็คือ มันบอกส่วนไหนเหรอว่ามันจะวิจัยฮาโล อันนี้คือคำถามนะอ่านคอมเมนต์แป๊บ ซึ่งสิ่งที่มันตั้งใจจะทำก็คือมิเมซิสนั่นแหละครับแต่เผอิญว่าผีแม่ชีทั้งหลายเนี่ยครับมิเมซิสเนี่ยมันมีลักษณะฮาโลคล้ายคลึงกับชิโรโกะร่างโตดังนั้นแล้วคนจึงจับไปโยงกันไปได้นะครับก็หลังจากคลิปนี้เนี่ยก็ขอให้ทำความเข้าใจนะครับว่าสูทดำมันไม่ได้ตั้งใจจะทดลองฮาโลโดยตรงนะครับที่มันจะทดลองเนี่ยคือมิเมซิสต่างหาก ฮาโลไม่ได้เปลี่ยนรูปร่างตามสภาพจิตใจ อันนี้เป็นประเด็นฮอตฮิตกันมากๆครับ เพราะว่าตัวละครหนึ่งอย่างฮารุกะนั้นเนี่ยทำให้เกิดการถกเถียงกันอย่างมาก โดยตัวละครนี้นะครับมีดีไซน์ฮาโลที่เป็นลักษณะของหนามและแยกส่วนเป็น 3 ส่วนทรงสี่เหลี่ยม ซึ่งมันก็จะไปผนวกกับนิสัยประจำตัวของเจ้าตัวที่มีลักษณะเกรงกลัวสังคมรวมถึงเข้ากับใครไม่ค่อยได้ และได้มีทฤษฎีที่ว่าเธอนั้นเนี่ยถูกทำร้ายจิตใจรวมถึงรังแกมาโดยตลอดทำให้เธอนั้นพยายามที่จะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำแต่ก็ได้มีท่านอารุสมะเนี่ยเข้ามาช่วยเอาไว้ ในประเด็นนี้นะครับก็ได้ทำให้ผมเดือดดาลในไลฟ์มากเลยทีเดียว ซึ่ง ผมเนี่ยก็อยากถามกันครับว่าไอ้ทฤษฎีเนี่ยจุดที่มันระบุเอาไว้ในเนื้อเรื่องเนี่ย
มันอยู่ไหน
เพราะเอาจริงๆแล้วนะครับทุกอีเวนท์ที่มีฮารุกะรวมถึงเนื้อเรื่องสายใยและก็ไฟล์ประวัติเนี่ย ผมทั้งอ่านเองรวมถึงได้ข้อมูลจากแฟนพันธุ์แท้ฮารุกะนะครับที่เป็นผู้ติดตามเราเนี่ย ก็ไม่เจออะไรเลยนะครับที่บอกว่าจิตใจของเธอนั้นแตกสลายและทำให้ฮาโลกลายสภาพเป็นแบบนั้น
ต้องแยกมโนข้อเท็จจริงที่มีข้อมูลสนับสนุนตอนนี้ข้อมูลเมากาวเยอะมาก มันก็น่าจะรูปแบบความเชื่อคุณใด ผจญภัยเพราะผมก็ได้ยินเรื่องนี้มาจากกลุ่มบัวใน Blue Archive Thailand แล้วมันพูดถูกพูดต่อๆกันมาจนกลายเป็นความเชื่อเกมนี้มีตัวเมียทั้งเกมจริงครับตัวเมียมันเครื่อง เธอถูกรังแกในโรงเรียนมาตั้งแต่เด็กเพราะมีบุคลิกที่ดูเศร้าหมองแต่ด้วยความช่วยเหลือของอารุทำให้เธอไม่ตกเป็นเป้าอีกต่อไปปัจจุบันเธอเป็นพนักงานประจำและเป็นน้องเล็กสุดในหน่วยสารพัดหน่วยรับจ้างสารพัด68ถึงเธอจะขี้กลัวและขาดความภูมิใจในตัวเองแต่ความคิดของเธอเรียกได้ว่าน่ากลัวที่สุดในหน่วยเลย นี่เหรอ นี่เหรอต้นตอ นี่ใช่ไหมต้นตอ น้องอาจจะดูดกัญชาจนฮาโลแตกสลายก็ได้มันไม่ได้แตกสลายหรอกผมว่าฮาโลมันไม่ได้แตกหรอกมันเป็นดีไซน์เพราะว่าอะไรเพราะว่าหน่วยรับจ้างสารพัดอ่ะอันนี้ผมส่วนตัวนะ หน่วยรับจ้างสารพัดอ่ะ ทุกคนมีฮาโลที่เกี่ยวกับดอกกุหลาบหมดเลย
ซึ่งในเกมนะครับมีเพียง2ตัวละครเท่านั้นที่ฮาโลจะเปลี่ยนรูปร่างได้ก็มีแค่อาโรนากับพรานาเท่านั้นนะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็น AI ซึ่งผู้คนก็ยังคงนำไปผนวกกับความรู้สึกทางจิตใจที่อาจจะส่งผลต่อฮาโลให้แยกกันได้โดยพวกเขาเหล่านั้นนั้นก็ยกทฤษฎีว่าแก๊งอาเรียสทุกคนเนี่ยมีฮาโลที่แยกเพราะอดีตไม่ได้สวยหรูนะครับก็เลยมีสภาพจิตใจเป็นแบบนั้น ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับการดีไซน์ของแก๊งอาเรียสเนี่ย มันคือไม้กางเขนครับ ไม่ได้หมายความว่าฮาโลจะต้องแยกกันซะทีเดียว เพราะว่ามีตัวละครหลายตัวเหมือนกันนะครับที่มีทรงฮาโลคล้ายๆแบบนั้นน่ะ แล้วก็ตัวประกอบอาเรียสก็ยังมีฮาโลเป็นทรงกลมเหมือนกัน ดังนั้นแล้วสภาพจิตใจเนี่ยไม่ได้ส่งผลว่าฮาโลจะแยกสลายหรือลักษณะเปลี่ยนไปยังไงนะครับเป็นเพียงแค่ art design เท่านั้น ฮาโลไม่ได้ยืนยันว่าจะทำให้นักเรียนแข็งแกร่งขึ้น ฮาโลนั้นเนี่ยไม่ได้ถูกยืนยันจากในเนื้อเรื่องจากไหนเลยนะครับว่ามีความสามารถในการที่จะทำให้นักเรียนนั้นแข็งแกร่งขึ้นแต่อย่างใด เราเพียงแต่สามารถคาดเดาได้เฉยๆครับก็เพราะว่าเราก็เห็นอยู่ว่านักเรียนคิวทอสทุกคนนั้นเนี่ยมีฮาโลและพวกเธอนั้นเนี่ยโดนยิงแล้วไม่ตายใช่ไหมล่ะครับในทางกลับกันเนี่ยเซนเซที่มันไม่มีฮาโลนะครับโดนหนึ่งนัดก็ร่วงแล้วใช่ไหมล่ะ นั่นเป็นไปได้ครับว่าฮาโลเนี่ยอาจจะมีความสามารถในการเพิ่มค่าทนทานของนักเรียน แต่ถ้าหากเรามองความเป็นจริงแล้วเนี่ยพวก NPC ที่เป็นหมาแมวอะไรพวกนี้เนี่ยพวกเขาเหล่านั้นก็สามารถต้านทานแรงระเบิดได้เช่นกันนะครับ โดยเจ้าของร้านชิบะเซกินี่ก็โดนระเบิดร้านไปแต่ว่าเขานั้นก็ไม่ได้เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตอะไรมากซึ่งถ้าเป็นเซเซโดนเข้าไปเต็มๆแล้วก็คงจะไม่เหลือซากเหมือนกัน และรวมถึงตัวประกันที่คิริโนะยิงนะครับซึ่งคิริโนะเนี่ยก็ยิงพลาดไปโดนตัวประกันเต็มๆเลยด้วยแต่ว่าตัวประกันนั้นก็ไม่ได้เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับทำให้เราคิดได้ว่าความแข็งแกร่งของชาวคิวทอสนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากฮาโลก็ได้นะ เพราะการที่จะดับลมหายใจของนักเรียนคิวทอสนั่นนะครับมีวิธีที่หลากหลายมากๆที่ใช้ในการฆาตกรรมคนทั่วไปได้ด้วยซ้ำเดี๋ยวผมจะขึ้นจากในไลฟ์ให้นะครับ
ซึ่งเซอาถามว่าอาซึสะเนี่ยเคยทำลายฮาโลมาก่อนไหม อาซึสะก็เลยบอกว่าเคยเรียนมางั้นเหรอบอกว่ามันไม่ยากหรอก ถ้าหากว่าร่างกายได้รับความเสียหายจนไม่สามารถหวนคืนได้เนี่ยฮาโลถูกทำลายไปในที่สุด ถ้าเป็นนักเรียนของคิวโวทอสเนี่ยต่อให้โดนกระสุน 5.56 มม.เนี่ยยิงนับ10นัดก็คงจะไม่ได้รับบาดเจ็บร้ายแรงอะไร แต่ถ้ามีกระสุนเวลาและความได้เปรียบทางกลยุทธ์เพียงพอเนี่ยการทำลายฮาโลก็คงไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ นอกจากนี้เนี่ยหากร่างกายขาดน้ำหรืออาหารเป็นเวลานาน หายใจไม่สะดวกเป็นเวลานาน เลือดไหลเวียนไม่ปกติ อุณหภูมิร่างกายต่ำเกินไป หรือว่ากำลังเจ็บป่วยเนี่ย มีวิธีมากมายที่ทำให้อีกฝ่ายใกล้ความตายได้ สารภาพตามตรงนะ ผมไม่รู้เหมือนกันที่ใครบอกว่าทำร้ายสุขภาพจิตนานๆแล้วมันจะฮาโลทำลายอะ แต่ผมไม่เจอว่ะ ถ้ามีบอกนะครับ ผมจะได้เข้าเกมไปดูเลย <laughs> อยู่ตรงไหนบอกด้วย จะดีมาก เราไม่เห็นคำว่าสุขภาพจิตเลย บางคนจะบอกว่า เอ้ย เซิร์ฟไทยแปลตามความเข้าใจหรือเปล่า ได้เดี๋ยวเอามาให้ดู อันแรกเนี่ยมันบอกว่าทางกายภาพเนี่ย คืนสภาพไม่ได้ ประโยคนี้ก็คือแบบ ถ้าทำให้ทางกายภาพคืนสภาพไม่ได้เนี่ย แล้วก็ไอ้ตรงกลางครับ ดาเมจิ อันข้างหน้าร้ายแรงขยายดาเมจิ ทำ damage ร้ายแรงให้จนสภาพร่างกายเนี่ย ไม่สามารถฟื้นคืนได้เนี่ย จะต้องทำอย่างต่อเนื่องและเรื่อยๆ ไอ้ประโยคหลังคือแบบทำไปเรื่อยๆนะ ทำไปเรื่อยๆ เสร็จปุ๊บ โดยปกติแล้วเนี่ย กระสุน 5.56 เนี่ย mm เนี่ย ไม่ว่าจะยิงสักกี่นัดเนี่ย ก็จะไม่ถึงแก่ชีวิต อันนี้แปลนะ ไอ้ประโยคหลังเนี่ย ฮอนโตโด อันนี้มันแปลว่าไม่ถึงแก่ชีวิต ไม่ได้อันตรายถึงแก่ชีวิต ต่อไปครับ เดโมนี่ไอประโยคเนี่ยแหละที่แปลไม่เหมือนกันละ อันนี้บอกว่าแต่ว่า มันคือ damage จิกาไน วาเกจาไน damage จิกาไนคือไม่เจ็บไม่ได้รับความเสียหาย แล้วมันก็ลงท้ายด้วยวาเกจาไนก็ไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียว ก็คือแต่ว่าก็ใช่ว่าจะไม่เจ็บ เห็นไหมเห็นไหม พ้องกับตอนแรกที่ผมบอกมาแล้วนะ ว่า ไม่ตายแต่ก็ใช่ว่าจะไม่เจ็บ อันนี้คือไม่ปกติจำนวนกระสุนจำนวนมากเนี่ย ที่จะสามารถสร้าง damage ได้มหาศาลเนี่ยยังต้องใช้เวลา ก็คือโซโนทาเมโน อันนี้มันคือเวลา ผมไม่แน่ใจว่ามันคือคำว่าจิคังหรือเปล่า ต่อให้ระดมกระสุนจำนวนมากเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาอยู่ดี เสร็จปุ๊บ ต้องใช้วิธีพิเศษ บลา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 ดังนั้นแล้ว ปืนเนี่ย ก็สามารถ ฆ่ากันได้ฆ่า ชาคิวทอสด้วยกันได้ คือปืนเนี่ยสามารถยิงกันตายได้ ซึ่งไอประโยคหลังเนี่ย ผมได้ mark ไว้ว่ามันเป็นคำว่าอะไร ผมไม่ได้ mark ไว้ผมขอโทษ แต่ถ้าเอาไปแปลเนี่ยมันจะแปลว่า มันยากครับ แต่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ มันสื่อว่าถ้าได้รับ damage นานๆมากๆ ก็อาจจะตายได้ ก็คือต้องให้สภาพแบบฟื้นฟูไม่ได้เลยแบบยิงจนพรุ่นพรุ่นนะ get ไหม จริงๆฮาโลคือวิญญาณส่วนร่างกายคือกายเนื้อ เสร็จปุ๊บประโยคถัดไปครับ นี่แหละ อันนี้แหละ อันนี้แหละประเด็น อันนี้คือสำคัญเลยนะไอประโยคข้างล่างเนี่ย มันบอกว่า นอกจากปืนแล้วเนี่ย มันยังมีอย่างอื่นอีกอยู่นะ เช่นอาการแบบเจ็บป่วยหรือร่างกายที่ไม่ปกติอาทิเช่น ไอประโยคนี้เนี่ยมันคือ น้ำมิสุแล้วก็อาหาร การอดน้ำกับอดอาหารเป็นเวลานานเนี่ยต้องเป็นการแบบบังคับอดด้วยนะคือแบบ เหมือนโดนขังให้อดน้ำอดอาหารอันเนี้ยก็สามารถ ไอ้นี่ได้ทำให้ตายได้ ไม่แปลกใจที่มึงจะคิดอะไรอย่างเงี้ยออกมาได้เพราะว่าอาซึสะอยู่อาเลียสนะครับ ทำให้ตายได้ ประโยชน์นี้คือหายใจไม่ออก ก็คืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่สามารถหายใจออกได้ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ร่างกายเขาเรียกว่าไง อันนี้แปลจากหลังมาข้างหน้านะ คือเลือดไหล ออกปริมาณมาก เพียงพอที่จะทำให้กระบวนการทางร่างกายเนี่ยหยุดทำงาน อันนั้นก็ทำได้ แล้วก็ ถูกทำให้อยู่ในพื้นที่ที่อุณหภูมิต่ำกว่า ค่าคงที่อ่ะ คือทำให้อุณหภูมิเนี่ยต่ำเลยเนี่ย อันนั้นก็ทำได้เหมือนกัน แล้วก็เนี่ยมีคำว่าเนี่ยไอ้คำว่าตายเนี่ย คนเล่นเซกิโร่จะเจอบ่อย คือมันมีหนทางไปสู่ความตายเนี่ยเยอะ มันมีอีกมาก ครับผม มันก็อาจจะต่างจาก point อันนี้นิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย แต่มันก็ไม่ขนาดนั้น ก็คือแปลตามความเข้าใจแล้วมันก็เป็น point เดียวกันว่า สรุปที่อาซึสะพูดนะครับ การสร้างความเสียหายให้ร่างกาย คุณนึกภาพเหมือนมนุษย์ธรรมดาก็ได้ ถ้ามนุษย์ธรรมดาเราอะโดนอะไรที่ทำให้ตายได้อะ ผมว่านักเรียนคิวทอสก็ตายได้แบบนั้นเหมือนกัน ใจภายในเนี่ยอดอาหาร คนเราอดอาหารตายไหม ตาย คนเราอุณหภูมิต่ำกว่าปกติตายไหม ตาย คนเราเลือดไหลเยอะตายไหม ตาย มิสกิยังเลือดไหลตายใน PV เลยจำได้ไหม ดังนั้นแล้วฮาโล ไม่น่าจะใช่สิ่งที่ทำให้นักเรียนคงกระพันขนาดนั้น ไม่งั้นมันจะครอบจักรวาลเกินไป ถูกไหมฮะ part หนึ่งคนที่คิดแบบนั้นอาจจะเกิดการทำ conclusion ก็ได้ มันเป็นการสรุปจากข้อมูลที่มีอยู่ และความรู้พื้นฐานของตัวเอง เนื่องจากความรู้ของคนทั่วไปจะรู้ว่าสุขภาพจิตสามารถส่งผลถึงร่างกายได้มหาศาล แล้วต้องจิตผิดปกติขนาดไหนถึงทำให้ร่างกายเป็นแบบนั้น แต่ถึงแบบนั้นจริงๆอ่ะมันก็ยังไม่ได้เชื่อมโยงอยู่ดีนะครับว่าฮาโลจะเปลี่ยนสภาพ เพราะผมยังไม่เคยเห็นฮาโลเปลี่ยนสภาพสักตัวหนึ่งยกเว้นอโลนาร่างมืดอ่ะแต่น้องเป็น AI มันอิงไม่ได้ ถูกไหมฮะ
และเราเองก็ไม่มีเกณฑ์อะไรเลยนะครับว่านักเรียนแต่ละคนนั้นเนี่ยแข็งแกร่งจากอะไรกันแน่ เพราะอย่างซูรุงิเนี่ยก็โดนรถไฟชนรวมถึงพละกำลังการทำลายล้างนี่ก็เกินกว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้ มิกะเองก็เป็นเคสนี้เช่นกัน ฮินะที่เห็นตัวบางๆแบบนั้นเนี่ยก็ถึกโคตรๆแต่ในทางกลับกันแล้วตัวละครใหญ่ๆอย่างซึคุโยะก็หมดสภาพได้ง่ายๆจากแรงกระแทกของรถถังที่พุ่งชนกับสิ่งกีดขวาง อันนี้ไม่ได้จะบูลลี่น้องนะครับแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆซึ่งฮาโลนั่นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นตัวกำหนดแต่อย่างใดนะครับต่อให้คุณจะบอกว่ามันอิงจากขนาดเพราะว่าฮินะกับมิกะนั้นมีฮาโลที่ใหญ่ทำให้เธอทั้งสองนั้นแข็งแกร่ง แต่ซูรุงิที่เป็นสเกลพอๆกันเนี่ยไซส์ปกติเลยนะครับ และเราจะลืมไปได้ยังไงว่าในเนื้อเรื่องนั้นเนี่ยซึบากินางต่อสู้ทั้งๆที่นางหลับอยู่ ซึ่งเวลานักเรียนคิวทอนหลับนั้นเนี่ยไม่ได้มีฮาโลปรากฏขึ้นใช่ไหมล่ะครับหมายความว่าไอ้ความถึกทนนี้เนี่ยมาจากลักษณะทางกายภาพของเธอโดยตรงเพราะว่าฮาโลนั้นเชื่อมโยงกับการมีสติสัมปชัญญะของเหล่านักเรียนและซึบากิเธอนั้นหลับอยู่ แต่ก็ยังถึกทนได้ถึงขนาดนั้นดังนั้นแล้ว point นี้ผมอาจจะยังไม่ขอสรุปแล้วกันนะครับว่าฮาโลเนี่ยมันส่งผลต่อความแข็งแกร่งของนักเรียนจริงหรือเปล่า แต่จากตัวอย่างที่ผมยกขึ้นมานะครับมันก็พอสรุปได้ว่ามันก็อาจจะไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียว คำว่าทำลายฮาโลไม่ได้หมายถึงการทำลายฮาโลโดยตรง คำว่าทำลายฮาโลนั้นเนี่ยสร้างประเด็นเอาไว้มากมายเลยครับโดยคนเนี่ยคิดกันว่าการทำลายฮาโลนั้นคือการส่งผลต่อสภาพจิตใจที่ทำให้ฮาโลนั้นแตกสลายตามทฤษฎีที่พวกเขาคิดกันมา ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับคำว่าทำลายฮาโลนั้นเนี่ยถูกนำไปใช้แทนคำว่าฆ่าหรือการก่อเหตุฆาตกรรม หลายครั้งเราจะได้ยินคำนี้จากบทที่3นะครับเพราะว่ามันเป็นบทที่นำชีวิตเข้ามาเดิมพัน โดยเบียทิสเนี่ยก็ได้สั่งให้ไปทำลายฮาโลหรือก็สั่งให้ไปเก็บนักเรียนที่เป็นเป้าหมาย ด้วยเซนเซนั้นเนี่ยไม่ได้ถูกใช้คำนี้เพราะว่าเขาไม่มีฮาโลนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นศัพท์ที่เอาไว้ใช้เรียกในการกำจัดนักเรียนมากกว่า จากในบทของมิกะนะครับผมจะขึ้นตัวอย่างเอาไว้ว่าในตอนที่เราคุยกับมิกะนั้นเนี่ย
เซอาเนี่ยแค่ แค่เข้ารักษา ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยมันจะสื่อว่าโดยทั่วไปผิวเผินเนี่ยเซอาก็แบบว่าคนจะแบบเข้ารักษาอะไรเงี้ยแล้วถ้าเป็นงั้นจริงมันก็ดีสิ แปลว่าอาการหนักกว่านั้นใช่ไหมมันก็เลยแบบอนุมานได้ว่าอาจจะตายไปแล้วอะไรเงี้ย ประมาณนั้น ทีนี้ point มันคืออะไร point ของมิกะบอกว่า เซอาฮาโลถูกทำลาย แล้วบอกว่าเซอาโดนฆาตกรรมหมายความว่าการที่ฮาโลถูกทำลายกับการโดนฆ่าความหมายเดียวกัน
และผนวกกับการที่โฮชิโนะนั้นฝากฝังให้เราทำลายฮาโลของเธอนะครับก็หมายถึงกำจัดเธอทิ้งนั่นเอง
อันนี้เป็นตอนจดหมายสั่งลากับเซนเซ เขาบอกว่าถ้าหากว่าวันไหนต้องเจอกับศัตรูเข้าแล้วก็ <laughs> อันนี้นิดนึงนะ จริงๆมันไม่ได้แปลอย่างนี้ จริงๆมันแปลว่า ถ้าหากวันไหนเจอกันในฐานะศัตรู จริงๆมันแปลอย่างนี้ถ้าวันไหนเจอกันในฐานะศัตรูในอนาคตอ่ะ ในตอนนั้นน่ะให้ทำลายฮาโลของฉันด้วยนะแบบฝากด้วย ทำลายฮาโล
และมันไม่ได้เป็นการทำลายฮาโลที่ชัดเจนแต่อย่างใดนะครับแต่หมายถึงการดับลมหายใจของนักเรียนคนนั้นทางกายภาพอย่างที่อาซึสะเคยพูดเอาไว้ซึ่งเราจะได้เห็นการที่ฮาโลนั้นถูกทำลายจะ ต่อหน้าแต่ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นเนี่ยก็คือการย้อนอดีตของชิราโกะอันเตอร์ที่เราจะเห็นว่าฮาโลของโฮชิโนะนะครับมีการแตกสลายเกิดขึ้นซึ่งอันนี้เนี่ยแหละคือฮาโลแตกแบบจริงๆซึ่งมันน่าจะเกิดจากการที่โฮชิโนะเธอถูกทำลายกายเนื้อนั่นแหละครับทำให้ฮาโลนั้นแตกสลายไปพร้อมกับสติสัมปชัญญะของเธอ ดังนั้นก็ขอให้เข้าใจนะครับว่าคำว่าทำลายฮาโลนั้นเท่ากับการฆ่าให้ตายนั่นเองไม่ได้หมายถึงการทำลายฮาโลโดยตรง ระเบิดทำลายฮาโลไม่ใช่สิ่งที่ซับซ้อนอะไรขนาดนั้น จากการวิเคราะห์ในไลฟ์นะครับซึ่งก็ได้มีการพูดคุยกันมากมายและผมก็ปลาบปลื้มในการให้ข้อมูลของแต่ละท่านมากๆในตอนแรกเราสันนิษฐานว่าระเบิดทำลายฮาโลนั้นเนี่ยอาจจะเป็นระเบิดที่ส่งผลอะไรบางอย่างต่อฮาโลโดยอาจจะเป็นการแผ่กระจาย EMP หรือเปล่า ซึ่งก็ได้มีการถกประเด็นไปนะครับและทำให้คิดข้อสรุปได้ว่า
ส่งผลกับนักเรียนโดยตรงทั้งกายภาพ เจ็บๆแต่ผมว่าระเบิดทำลายฮาโลเนี่ยมันคือระเบิดที่ส่งผลแรงอันนี้ conclude ตัวเองนะ conclude ของตัวเองนะ ระเบิดทำลายฮาโลอาจจะเป็นระเบิดที่ส่งผล ทางกายภาพที่แรงมากๆโดยที่ อาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรกับฮาโลหรอกไอ้คำว่าทำลายฮาโลเนี่ยคำว่าทำลายฮาโลในโลกบัวไคมันคือคำว่าฆ่า เบที่สั่งว่าไปทำลายฮาโลมันซะก็คือไปฆ่ามัน ระเบิดทำลายฮาโลคือระเบิดที่เอาไว้ฆ่า ถ้าพ่วงกับ point หนึ่งก็คือทำให้ร่างกายเสียหายจนคืนสภาพไม่ได้แปลว่าระเบิดเนี่ยที่ใช้ฆ่าเนี่ย คือมันน่าจะแรงมากๆจนร่างกายเสียหายอิงจากซาโอริกับอาซึโกะ ที่ปางตาย แล้วไอ้บทพูดนี้เนี่ย ผมได้มุมมองใหม่จากคอมเมนต์ว่า ไม่ได้ผลกับคุณเนี่ยอาจจะหมายถึงอาโรนา
เดี๋ยวผมจะสรุป point ง่ายๆ ก็คือระเบิดทำลายฮาโลที่อาซึสะใช้กับซาโอริและอาซึโกะเนี่ยมันเป็นระเบิดที่มีแรงกระแทกจริงๆนะครับเพราะทั้งคู่เนี่ยอยู่ในสภาพบาดเจ็บสาหัส ดังนั้นแล้วระเบิดทำลายฮาโลจึงเป็นระเบิดที่ร้ายแรงและส่งผลทางกายภาพแบบจริงๆจนทำให้เกิดเงื่อนไขที่ว่าร่างกายนั้นเสียหายหนักจนไม่สามารถคืนสภาพได้ ถ้าแบบนั้นก็คือการปลิดชีวิตของนักเรียนคนหนึ่ง ดังนั้นแล้วเมื่อเรานึกย้อนไปถึงก่อนหน้านี้นะครับคำว่าทำลายฮาโลนั้นหมายถึงการฆ่าให้ตายดังนั้นแล้วระเบิดนี้จึงมีชื่อเรียกแบบตรงๆว่าระเบิดที่ใช้ฆ่านักเรียนนั่นเอง เกณฑ์ในการมีฮาโลที่ยังไม่ถูกเปิดเผย ในการที่จะบ่งบอกว่าอะไรจะมีฮาโลได้บ้างนั้นเนี่ยบอกตรงๆครับว่ายังไม่มีข้อมูลอะไรที่บ่งชี้ชัด เพราะว่าเดกาแกมาตอนเนี่ยมีฮาโลทุกตัวเลยอลิสึที่เป็นหุ่นยนต์ก็มีฮาโลเช่นกันนะครับไฮโรนิมัสรวมถึงเซนต์จัสติน่าเนี่ยหรือผีแม่ชีทั้งหลายเนี่ยก็มีฮาโลกันครบเลย รวมถึงเรือเหาะของโครนอสก็มีเช่นกัน
คุณเห็นไหมนะเรือเหาะของโรงเรียนโคนอสอะมีฮาโลด้วย เจ๋งปะเจ๋งปะเจ๋งปะ
ดังนั้นแล้วเราจึงไม่สามารถสรุปได้เลยครับว่าเกณฑ์ในการมีฮาโลนั้นเนี่ยคืออะไร หนึ่งจุดที่สามารถจับได้ก็คืออาจจะเป็น art design รวมถึงการที่อยากให้ตัวละครเหล่านั้นมีจุดเด่นอะไรบางอย่างก็ได้ครับ ดังนั้นแล้วเกณฑ์ในการมีฮาโลเนี่ยยังไม่ถูกเปิดเผยสักทีเดียว ซึ่งนั่นก็คือข้อมูลที่ถูกระบุเอาไว้ในตัวเกมในปัจจุบันนะครับซึ่งเราก็ได้ทำการตัดในส่วนของทฤษฎีที่สามารถพบเจอได้ตามอินเทอร์เน็ตนั้นออกไปไม่เอามาร่วมในการคิดวิเคราะห์ครั้งนี้ และก็พูดถึงสิ่งที่มีอยู่แต่ในตัวเกมเท่านั้นนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมก็คิดว่าฮาโลเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแค่ตัวบ่งบอกสติสัมปชัญญะของนักเรียนรวมถึงลักษณะตัวตนของนักเรียนคนนั้นเฉยๆซะมากกว่าไม่ได้มีอะไรพิเศษพิโสไปมากกว่านั้น นี่ก็คือความคิดของผมในปัจจุบันนะครับก็ถ้าในอนาคตเนี่ยมันมีข้อมูลอะไรออกมาก็เดี๋ยวมาค่อยมาอัปเดตกันเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ ซึ่งถ้าหากใครมีข้อโต้แย้งอะไรหรือก็สามารถพิมพ์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับและหากต้องการแย้งในส่วนไหนก็ขอรบกวนบอกจุดที่ระบุเอาไว้ในเนื้อเรื่องได้เลยนะครับ ผมจะทำการตรวจสอบและนำมาชี้แจงในอนาคตถ้าหากในส่วนความผิดพลาดนั้นมันเกิดขึ้น และอย่างสุดท้ายนะครับที่อยากจะฝากเอาไว้ก็คือกรุณารบกวนคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพและใช้หลักเหตุผลพร้อมหลักฐานอ้างอิงด้วยนะครับการที่เราคุยกันด้วยเหตุผลนั้นไม่ควรที่จะมีอารมณ์มาเกี่ยวข้อง เพราะถ้าหากความรู้สึกส่วนตัวเข้ามาพัวพันเมื่อไหร่ เหตุผลที่เรายกมานั้นก็จะไม่มีน้ำหนักอีกต่อไป หากมีจุดสังเกตอะไรเพิ่มเติมที่พวกท่านได้รับรู้มาและต้องการที่จะแถลงไขให้คนอื่นได้รับรู้นั้นสามารถร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณผู้ที่ donate ผ่านทาง True Wallet ตามช่องทางใต้คลิปมาด้วยนะครับนี่ก็เป็นซีซั่น2แล้วเพราะฉะนั้นผมจะขออนุญาตเคลียร์รายชื่อเก่าๆออกไปก่อนนะครับรวมถึงทุกคนที่ได้ทำการ donate ผ่านทางไลฟ์ที่จะขึ้นชื่อเอาไว้ในขณะนั้นพวกคุณเปรียบเสมือนกำลังใจที่ทำให้ผมมีพลังใจในการทำคลิปและพัฒนาช่องต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็น content อะไรหรือมีข้อผิดพลาดประการใดทางผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมก็เลยรู้ไปพร้อมกับพวกท่านนั่นแหละครับสำหรับตอนนี้กับผม Direlore คงต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ